ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปสนามบินนะครับ ก็ขับรถออกมาจากออกมาจากตัวเมืองร้อยเอ็ดมาถึงปากทาง ที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในสนามบินก็ สิบเอ็ด กิโลนะครับ จากร้อยเอ็ดมาถึงตรงนี้นะครับ สิบเอ็ด กิโล อ่าก็จะเลี้ยวซ้าย ถนนเส้นนี้ เป็นถนนหมายเลข สองศูนย์สี่สี่ นะครับ เส้นที่จะไปอำเภอโพนทอง อำเภอโพนทองมุกดาหารนะครับนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป สนามบิน สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ จากปากทางเข้าไปถึง อา อาคารผู้โดยสารนะครับ สองกิโลแปดร้อยเมตรนะครับ สองจุดแปด กิโลนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ นะ สามถึงสี่ นาทีนะครับ จากนี้ไปถึงอาคารผู้โดยสาร ถนน โล่งมากครับ ตรงดีมากเลย อ่าถึงแล้วครับท่าอากาศยาน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป นะครับไปดูข้างในนะครับว่า อาคาร ผู้โดยสารเป็นยังไงนะครับ รถเยอะครับวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับลานจอดรถ ข้างหน้าก็จะเป็น ที่จอดเครื่องบินนะครับเป็นรันเวย์นะครับ เป็นรันเวย์ โอ้อาคารผู้โดยสาร มีการปรับปรุงใหม่นะครับสวย สวยงามมากเลย เสร็จหรือยังน่าจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เดือนเมษายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดือนเมษายนล่าสุดนะครับท่าอากาศยาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีการปรับปรุงอาคารผู้โดยสารใหม่นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราขับรถไปดู ด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นหอควบคุมการบินนะครับ คู่ขนานกับธงชาติเสาธงชาติเนี่ยนะครับ หอบังคับการบิน ขับเลยไปดูด้านหลังนะครับ อืมก็จะมีถนนด้านหลังเข้าไป ข้างขวามือก็จะเป็นป่า รกร้างว่างเปล่านะครับ น่าจะมีเห็ดนะครับหน้าฝน ใครยังมาเก็บเห็ดก็ลองดูครับ อืมมาดูนะครับด้านหลังเป็นอะไร อืมตรงนี้เป็นเขาเก็บบันได ทางขึ้นเครื่องบินนะครับ เป็นของการบินไทย ด้านหลังน่าจะเป็นโซนบ้านพักนะครับเป็นโซนที่พักของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่ สนามบินนะครับอ่าเป็นโซนบ้านพักนะครับ โอ้กว้างมากครับกว้างใหญ่มากครับสนามบินร้อยเอ็ดพื้นที่กว้างมาก ดูครับเป็นป่ายังสามารถรองรับสามารถขยายสนามได้สนามบินได้ อีกเยอะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นถนนเข้าไปบ้านเขตบ้านพัก เจ้าหน้าที่ อ่าแล้วเราจะเลี้ยวขวานะครับวนกลับไปตรงทาง ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับจะเป็นทางออก ถ้าตรงไปนี่ก็จะเป็น ทางออกไปสนามเออไปถนนใหญ่นะครับที่จะเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พื้นถนนตรงนี้ทำไมเป็นแตกๆ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับเป็นด้านหลัง เป็นป่าป่าทั้งหมดเลย อ่านะครับวนออกมา ตรงลานจอดรถนะครับเดี๋ยวเราจะไปจอดหาที่จอดรถ ข้างซ้ายก็จะเป็นมีสระน้ำนะครับสวยโอ้มีดอกบัวสวยงามมาก เป็นสระน้ำ ดอกบัวกำลังบานเลย ลานจอดรถ อ่า ตรงนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถ มี สระน้ำนะครับ มีสระน้ำ สองสระนะครับ สระน้ำสองสระ ลานจอดรถกว้างขวางดีนะครับ ก็ยังมีที่ จอดยังว่างเยอะเลยนะครับ อ่า มาดู อาคารผู้โดยสาร สร้างใหม่นะครับ สวยงามมากเลย ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ที่จอดรถยังไม่มี ที่กันร่มนะครับ ก็จะอาศัย ร่มไม้นะครับ ยังไม่มีหลังคา อ่า บริเวณลานจอดรถยังไม่มีหลังคามุง กันดงกันแดดนะครับ ต้องต้องอาศัยร่มไม้ไปก่อนนะครับ ต้นไม้ก็ประปราย อ่า ท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ด ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับกำลังอยู่ในช่วง บิวอินอยู่นะครับ ตกแต่งภายในอยู่นะครับ อ่า มีโต๊ะ ถวายพระพรด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี สายการบินที่ ให้บริการอยู่ ก็คือ แอร์เอเชีย นะครับ ตอนนี้นกแอร์ก็ งดเที่ยวบินอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านในอาคารผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางผู้โดยสารขาเข้านะครับ จุดนี้ก็คือจุดที่เราจะมา นั่งรอรับ นะครับผู้โดยสาร ที่จะเข้ามาสู่ตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นางหน้าเงินธนาไทย เหตุว่าการโรคจุฬาโรงบูชาข้าวหอมมะลิ ท่านผู้โดยสารสามารถสอบถามข้อมูลโรงแรม ที่พัก สถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ด และบริการโทรศัพท์ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ท่าอากาศยานร้อยเอ็ดขอบคุณค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Flight Air Thai one one six four welcome aboard to Suvarnabhumi. For more information, please contact at the information counter at Gate thirty. Thank you.
พ่อกำลังเดินไปหน้าประตู